อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ทุกท่าน เคยได้ยินเพลงอยู่ท่อนหนึ่งมั้งไหมครับที่ได้มีเนื้อร้องว่า
สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อย
สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอย จนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ซึ่งบทเพลงนี้ ถ้าในบรรดารุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา น่าจะเคยได้ยินกันบ้างนะครับ แล้วทุกท่านรู้หรือไม่ครับ ว่าบทเพลงเพลงนี้ ได้แต่งขึ้นมา จากเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง โดยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเรื่องของความหลอนของชาวคลองบางกอกน้อย ที่เกิดขึ้นกับนางบัวลอยแห่งคลองบางกอกน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นตำนาน โดยเรื่องเล่า ได้เกี่ยวข้องกับคลองบางกอกน้อย ซึ่งจะมีอยู่ในบทเพลงลูกทุ่งอมตะ ของปรมาจารย์เพลงลูกทุ่ง ชัยชนะบุญโชติ ที่ต่อมา สอนเพชรสอนสุพรรณ รวมไปถึงศิลปินยุคหลังๆที่เอามาร้องใหม่ จนเป็นเพลงที่ทำให้โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นยอดรักสลักใจ ที่ร้องเพลงนี้จนทำให้บทเพลงเพลงนี้ โด่งดังมาแล้ว โดยในเนื้อเพลง ได้เล่าถึงตำนานของนางบัวลอย ที่ปัจจุบันคนรุ่นหลังๆมักจะไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของตำนานนี้ จะมีก็แต่ผู้เฒ่าผู้แก่คนรุ่นเก่า ที่ยังมีชีวิต และยังเป็นคนพื้นเพบางกอกน้อยจริงๆเท่านั้น ที่ยังจดจำเรื่องราวนี้ได้ดี โดยที่เนื้อเพลงเพลงนี้ ฟังเผินๆ ก็เพราะพิงสนอหู แต่จริงๆแล้วนั้น เนื้อเพลงเพลงนี้ ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง กับตัวบุคคล คือผู้หญิงสาว ที่มีนามว่าบัวลอย ซึ่งตัวเธอนั้นมีตัวตนอยู่จริง แถมนางบัวลอย เมื่อตายไปแล้ว ยังได้กลายเป็นวิญญาณที่เฮี้ยน เฮี้ยนขนาดที่ว่าชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว จนขนาดต้องทำพิธีตั้งศาลให้กับนางบัวลอยเลยทีเดียว โดยเรื่องเล่าตำนานบัวลอยมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง มีหญิงตั้งท้องนางหนึ่ง ต้องการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระสามี ด้วยการทำขนมขาย เพราะถือได้ว่า เป็นคนที่มีฝีมือในการทำขนมพอควร ถึงแม้สามีจะห้ามปรามอย่างไร เธอก็ไม่ฟัง ครั้นพอสามีออกไปทำงาน สาวท้องโยรายนี้ก็จะแอบทำขนมบัวลอย และนำใส่เรือ พายไปขายในคลองบางกอกน้อย จนชาวบ้านย่านสองฝั่งคลองติดอกติดใจในรสชาติฝีมือ เวลาใครจะซื้อ ก็จะเรียกตะโกนว่าบัวลอย มาทางนี้หน่อย บัวลอย มาขายตรงนี้ที จนชาวบ้านเรียกชื่อแม่ค้าสาวติดปากกันว่า บัวลอยนับจากนั้นมา แต่แล้ว วันหนึ่งก็ต้องเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อสามีของเธอกลับมาจากการทำงาน มาก็ไม่พบกับเมียสุดที่รัก จึงได้พายเรือออกตามหา แต่กลับไม่พบแม้แต่เรือของเธอ โดยหลายวันต่อมา จึงมีคนพบศพของเธอ ลอยไปติดอยู่ที่ท่าน้ำของวัดในคลองบางกอกน้อย โดยร่างของเธอ ถูกนำขึ้นมาทำพิธีทางศาสนา และด้วยความเชื่อที่ว่า ถ้าเกิดตายท้องกลม วิญญาณนั้นจะเฮี้ยนเอามากๆ จึงไม่มีการเผา แต่จะทำพิธีการฝังหญิงสาวบัวลอยแทน โดยฝังเอาไว้ริมคลองบางกอกน้อยนั่นเอง มาถึงตรงนี้ ไม่ต้องสอบถามนะครับว่าตรงไหน เพราะตัวผมเอง ก็ไม่ได้มีข้อมูลเหมือนกัน โดยความเฮี้ยนของแม่ค้าบัวลอยที่คลองบางกอกน้อย ว่ากันว่าในสมัยนั้น คงไม่ต่างจากนางนาคที่ทุ่งพระโขนงสักเท่าไหร่ แม้จะไม่ดังเท่า แต่เรื่องความหลอน รับประกันเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอน โดยคนเฒ่าคนแก่ในสมัยนั้น และบ้านอยู่ติดริมคลองบางกอกน้อย ส่วนใหญ่ ล้วนเคยได้ยินเรื่องราวนี้กันหมด โดยถูกพ่อแม่ใช้เป็นเครื่องมือขู่ว่า ให้รีบอาบน้ำและรีบเข้านอนเร็วๆ เพราะไม่งั้น ผีนางบัวลอยจะมาจับหักคอ ส่วนคนที่เจอวิญญาณแม่บัวลอยก็มักจะเล่ากันว่า เห็นเธอไปยืนอุ้มลูกอยู่ริมน้ำอยู่ใกล้ๆบริเวณป่าช้าที่ฝังศพ บางก็ว่าเห็นนางบัวลอยพายเรือตามหลังมาบ้างก็มี และเมื่อความเฮี้ยนได้ขยายวงกว้างออกไป มันก็เป็นสูตรสำเร็จของคนไทย ถ้าเกิดมีอะไรเฮี้ยนๆ ก็มักจะส่อแววไปทางลึกลับเหนือธรรมชาติ ก็มักจะมีคนมาขอหวย โดยความเฮี้ยนของแม่บัวลอย ทำให้คนถูกหวยกันมากและโด่งดังกันไปทั่ว จนผู้คนต่างพากันมาขอหวยกันยกใหญ่ แต่แล้ว เช้าวันหนึ่ง หลุมศพของบัวลอยก็มีร่องรอยการถูกขุดขึ้นมา และศพของเธอ ก็ได้หายไปอย่างประหลาด โดยคาดกันว่า อาจจะเป็นเพราะเจ้ามือหวย อาจจะจ้างวานคนมาขุดศพของเธอ และนำไปเผาทิ้งและทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ เพราะที่ผ่านมา ผีนางบัวลอย ให้โชคให้ลาภแม่นซะเหลือเกิน จนเจ้ามือ ทำมาหากินกันไม่ได้ตามๆกัน หลังจากนั้น ตำนานบัวลอยก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงเรื่องเล่าขานต่อกันมาเท่านั้น จนกระทั่งตำนานครูเพลง ได้นำมาเขียนเป็นบทเพลงไพเราะจับใจ และกลายเป็นเพลงโด่งดังอมตะจนถึงทุกวันนี้ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเสียชีวิตของนางบัวลอยนั่นเอง แล้วท่านใดบ้างล่ะครับ ที่เคยได้ยินบทเพลงเพลงนี้ หรือคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เคยเปิดให้ฟังบ้างไหมล่ะครับ สำหรับตัวผมเอง ก็ตกใจอยู่เช่นกันครับ เมื่อพอได้มาอ่านประวัติของบัวลอย ซึ่งเป็นเพลง ที่ผมก็เคยได้รับฟังมาตั้งแต่สมัยเด็กๆคิดตามไป ก็สยองเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านใด มีความคิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชม ทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ